ต้องสวยอยู่แล้วทำฟันอย่างเดียวก็สวยแล้วทำฟันปุ๊บหน้าก็จะเรียวเลย
ไม่ฉีดหน้าให้เรียวไหม
แต่งหน้า
ฮะ
แต่งหน้า
อ๋อแต่งหน้า
นั่งหน้าโอเคเดี๋ยวลุงพาไปเข้าคอร์ส
เดี๋ยวเอาชิ เดี๋ยว
ระหว่างมิสแกรนด์กับนางเอกหมอลำอยากเป็นอะไรคะเลือกอะไรเลือกอย่างหนึ่งแล้ว
มาดำ
โอเค
ว้า
นะได้พวงมาลัยเยอะดีเนาะ
ฉลาด
อืม
ไม่เออถือหน่อยชุดชุดสวยชุดสวย
เลือก
เอา
ป้าไปกันนั่นน่ะอุ่นแกงนั่นน่ะแน่
ทำไมชุดน่ารักจังอ่ะ
แกงปลานั่นน่ะป้า
อืม
แกงยี่โมน่ะ
ใครให้ชุดมาคะน่ารักจังเลย
เดี๋ยวไปทอดไข่ให้ก่อนทอดไข่ดาว
ใครให้ชุดมา
ไข่ทอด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 
ก่อน
ย่าย่าไปยืนไปยืนกับหลานไปยืนกับหลาน
อ่ะ
เอ๊ะใครให้ชุดมาน่ารักจังเลยมีรูปช้างด้วย
เออ
ใครใครให้ใครให้ ป้าปู
อื
ป้าป
โอ้
ู
ม
โอ
จำได้เฉย
้
เออ
เอ๊ะไม่ใช่ป้าแอนให้บอก
ปะปุ๊กับใคร
กับลุงเสือ
คร
กับลุง
โอั
บ
เสือ้
ย
โอ้กับลุงเสือ
อื ม
โอ้สูงเท่าจ่าเอ็มแล้ว
เอาไข่นี่ไข่นี่เอา เอาเอาไข่แล้วนี่ไข่นี่
อืม
สูงเท่าลุงจ่าเอ็มแล้วอะ
เอ
เออจำได้ไหมจำ
ว้า
อ
จำลุงเอ็มได้ไหม
ว
จำได
จำได้ไหมจำได้ไหมใครน่ะ
้
<laughs>
ใครน่ะ
จำได้
งงงงงง
ฮะ อ้าวงงแล้ว
ไปทอดไข่เลยนะ
เอ้ย
ไป
อ่ะไปไปไป
ทอดไข่ทอดไข่โอ้ยกินทอดไข่แล้วล่ะ
ไป ไป เอ้ย
เชฟไหนเชฟไหนเนี่ย
ไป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 เร็ว
เชฟแอดมิน
เร็ว เอานั่งอยู่นี่บอก เอาเอานั่งรอกินเลยงั้นอ่ะ
น้อยเด้
เอานั่งรอกินเลย
เดี๋ยว
เออเอาไปเอาเออ
อะไรนะ
แกง
อ้าวติดผ้าอีกโอ้
โอ้ผ้านี้ยังอยู่อยู่เนาะ
อ๋อติดผ้าติดผ้า
ย
ผ้านี้ยังอยู่อยู่เนาะ
ขาดผ้าไม่ได
ขาดผ้าไม่ได้งานนี้
้
เออ
เอา
เมื่อกี้ไปไหนมาคะไปตลาดเหรอ
รับ
อืม
หืม
รับป้าแนง
อ๋อไปรับคะแนน ไหนดูสิไหนอะไรติด
อืม
ตรงผมอะไรติด ไหน
อืม
นอนกับใครคะเมื่อคืน
กับป้าแตน
อ้า สบายไหมฮะ
มากได้เล่นหนูเล่นด้วย
เล่นของเล่นของเล่นใครคะ
ลองเล่นพี่น้ำมนต์
อ๋อของเล่นพี่น้ำมนต์
อื ม
ไหนดิ เป็นยังไง
เล่นมาตรงนี้
หืม
ตอนนี้แกะขนมมา
อ๋อแกะขนมอ
อืมื
ม
นี่เขาแบบเขาอยู่ไม่นิ่งนะ เอฟ ซี เราต้องเลื่อนไปเรื่อยๆ
สูงขึ้นเยอะเลยเนาะ
ไหนไปดูซิไหนป้าแอนจะดูซิว่าหนูสูงเท่าป้าแอนหรือเปล่าดู
สูงกว่าละมั้ง
มา มาอ่ะมาเทียบกัน
เพราะหนูกินนมเก่ง
มา มา
กินนมโรงเรียน
อ้าวมีน้อยถึงนี่เราแล้ว นี่
ไหนไปแอนลองนั่งดูสิไปแอนลองนั่งดู
อ่ะ อ้าว
โอ้
อ้าว
เกือบเท่าแล้ว
อืม
เกือบเท่าป้าแอนแล้ว
อืม เดี๋ยวพอโตขึ้นเลยสูงกว่าป้าแอนอีก สูงนุ่น
อืมกินนมวันละกี่กล่องอ่ะหนูกินนมใช่ไหม
กินนมกี่ กินนมกี่กล่อง
หืม
โอ้ยตายละโอ้ยไม่ได้ละ
ตอนอยู่กับป้าแต่ไม่ได้กินนม
อ๋อตอนอยู่กับป้าแตนไม่ได้กินนม
อ๋อแล้วกินกับเบะพีกินใช่ไหมฮะ
แม่พีกินบ่ได้จ่อย
ไปจ่อยไปจ่อย
กินกี่กล่องบอก เอฟ ซี กินกี่กล่อง กินกี่กล่อง
อืมแล้วก็หนึ่งแล้วก็นี้
อื
สอง
สอง
ม
กล่อง
ตอนเช้าแล้วตอนเย็น
แล้วก็ ตอนตอนเช้ากินเท่านี้แล้วก็
เออ
แล้วก็ตอนมืดกินเท่านี้
ตอนเย็น
โอ้รู้จักตอนมืดด้วยนะ
ก่อนนอนก่อนนอน
เออก่อนนอน
อืม
ก่อนนอนลูก ไม่เขารู้จักตอนมืด
ดื่มนมก่อนนอน อืม
มันมืดแล้วไง
อืม
เออ
อืม
เนาะ
อืม
ดูคลิปทุกวันเลยนะ
อืม
อ่าดูคลิปแม่พีทุกวันเลย
อืมเดี๋ยววันก่อนเขาก็ไปกวาด
อืม ใช่
กวาดทำความสะอาดบ้าน
เนาะ
อืม
อุ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยได้ช่วยได้ไปช่วยแม่จ่อยล้างจานไหมคะ อืมไม่ยัง
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมันกัดมือ
โอ้เดี๋ยวมันกัดมือรู้ภาษาอีกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวโตขึ้นค่อยล้างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยามันจะกัดมือ
นานรู้ภาษาอีก
อ๋อน้ำยากัดมือ
เออเดี๋ยวโตขึ้นแล้วค่อยล้างเนาะ ถ้าโตขึ้นมันน้ำยาไม่กัดมือใช่ไหมคะ เออเออ ตอนเด็กกัดมือ วันนี้กลับแล้วเหรอคะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนบ่ลูก ไปวันจันทร์
มีวันอาทิตย์
อืม อืมเห็นบอกว่าเรียนพิเศษด้วยนี่ เรียนพิเศษ
อืมเขาเรียนพิเศษด้วย
อืม
มือนะเนาะ
เมนูอะไรพงสุดา
ไหนเอาผ้ามาเก็บก่อน
เมนูทอดไข่ให้หลาน
เมื่อไหร่จะเลิกดมผ้านี่ เมื่อไหร่จะเลิกดมผ้านี่ ฮะ ผ้านี้รักจริงๆเลย
นู่นแหละ เลิกตอนได้เป็นมิสแกรนด์ก่อน
อ๋อไปไปกินข้าวไปกินข้าวกับแม่ไป
เป็นพริกแกงก่อน
ไป ไปนั่งกินข้าวกับแม่ได้ไปมา
มาทอดไข่ตรงนี้ร้านร้านทุกคน
อืม อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
อร่อยมาก
จ่าเอ็มก็กินข้าวด้วยเลยจ่าเอ็ม
ร้านกับร้านทุกคนนี่แหละมา
เปรี้ยว
อืม
เอาเรากินข้าวเช้าแล้วอ่ะ
กินอีกกินอีก
เราก็จะกินข้าวสาย
อืม
จ่าเอ็มยังไม่ได้กินจ่าเอ็มยังไม่ได้กิน
จากมื้อเช้าเราจะเป็นมื้อสาย
เออ
โอ้ติ๊บเลย
โอ้ไข่เจียวน่ากินจังเลย
เอ้ยน่ากินจังเลย
หอมมากเลย
หอมมากๆเลย
เออ อืม
หึ ติดต่อรามพงสุดา
เอา
บ้านโทรมาหาค่อยป้าที่บ้านโทรมาหา
งานลำงานล
ไปเอาไปบ้านโทรมาเร็ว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 
เออป้าที่บ้านโทรมาหรือเปล่า สงสัยใกล้จะมาถึงแล้วแหละน่าจะถึงแยกกุดเรือคำแล้วหรือเปล่า
เออ เออแจ้งว่าถึงไหนแล้วถามด้วย
เออ
ำงานลำงานล
เออ
รถพันยังเต็มอันนี้อยู่หน่อยนี่
อืม
อะไร
อะไร
ไปส่งของ
อ๋อเดี๋ยวเสือไปส่งก็ได้
อ๋อเสือไปส่งก็ได้เสือบอก
เออเออ
โอ้ยบอไทยน้ำลูกระบาดนี้มาพี่น้อง
ำอืมนี่
อืม
โอ้ ไข่แบบไข่จริงๆ ก็ไปปลูกมันบอก เออเออเออ สั่งอะไร เออ
อืมอร่อยเลย โอ
เอ้อเราไปปลูกมันตอนนี้ล่ะ
อร่อยไหมครับ
มีทั้งข้าวสวยมีทั้งข้าวเหนียวใหม่
อืม
เออเราไปปลูกมันก่อน
อืม
ลูกมืดไปปลุกมันเอาของลง
หืม
อืม
ปลุกลงมือ
อ๋อ <laughs> นี่ไง
ข้าวเหนียว
<laughs> ป้าซื้อมานะเตรียม
อ่าจ่าเอ็มก็ทานข้าวได้เลยจ่าเอ็มเพิ่งมา
จัด พื้นที่นะฮะ
จ่าเอ็มรอกินข้าวกับมินน้อย
บริเวณรอบลาน
ของไม่ป่ะเนี่ย
นะเนี่ย
องค์ปู่นะฮะ
เอาไหมเออ
มีโปรเจกต์อะไรที่น่าติดตามนะฮะน่าสนใจ
ไม่เป็นอะไรเลย
นะก็ต้องตามดูในคลิป
กินเข้มได้ลูก
อ้าว
ช่องป้าแตนชาแนลมนโอม
อ้าว
จางละลายอยู่
ชาแนลนะครับ <laughs>
เค็มแล้วอันนี้นะ
ไอ้เจ๊
ปลาลงปลา
เค็มเหรอ
เอาเอาซอสมา
ไม่เค็ม
เค็มไหมลูกเค็มไหมเนี่ย
เติมอีกไม่เค็มบอก
มั้งเขาบอกไม่เค็มนะเขากินได้
อันนี้มิ้นน้อยอ่ะ
มีน้อยบอกไม่เค็ม
อืม
ใส่ ป้าแตนคือเดี๋ยวเมื่อคืนนี้อันเขากินอันมิ้นน้อยกินเข้มมันบอก
ไปก่อนไป
<laughs>
ทีนี้เพื่อเพื่ออยู่ว่ากินมาแล้ว
ไปฟ้าก่อน
บักมืดนะบอกเข้ม
อืม
ป้าแตนโอ้ยพอดีค่อยพอดีค่อย
อืม
<laughs>
เดี๋ยวเห็นหน้ากับป้าแตนดีบ้าน
เออป้าติดเค็ม
อืม
อ่ะจำเลยลูก เออพอ พูดมือกันเด้อ
อืม
ดูให้หน่อยเด้อ
จ้ะ
ใครขายดี
อืม โอ้กินเก่งมากเลยไม่น่าถึงสูงวัย ใช่ไหมคะ ได้โตไวๆ เดี๋ยวพอ
หนูชื่อแสง
พออายุยี่สิบลุงจะส่งประกวดมิสแกรนด์ ลุงจะทุ่มเต็มที่เลย
เพื่อเธอใช่ไหม
ทำอะไรบ้างอยากทำอะไรบ้างทำจมูกใหม่ไหมคะ ไม่ทำอ๋อสวยอยู่แล้วเนาะ
<laughs> สวยอยู่แล้วเนาะ
กัน
อ๋อทำฟันทำฟัน
อะไรนะ อ๋อทำฟันโอเคเดี๋ยวพาไปดัดฟันเนาะ
โอเค ฉีดฉีดอันนี้ไหม
อืมไม่ต้องสวยอยู่แล้ว ทำฟันอย่างเดียวก็สวยแล้วทำฟันปุ๊บหน้าก็จะเรียวเลย
ไม่ฉีดหน้าให้เรียวไหม
แต่งหน้า
<laughs> ฮะ
แต่งหน้า
อ๋อแต่งหน้าอืม
ดังหน้าโอเคเดี๋ยวลุงพาไปเข้าคอร์ส
เดี๋ยวเอาชิ เดี๋ยวเอาช่างที่ระดับโลกเลยเนาะเสือเนาะ
อืม
อืม
ระหว่างมิสแกรนด์กับนางเอกหมอลำอยากเป็นอะไรคะ เลือกอะไรเลือกอย่างหนึ่งแล้ว
มาดำ
โอเค
หมอ
นะได้พวงมาลัยเยอะดีเนาะ
ฉลาดเลือกแล้วเนี่ย
อืมพวก พวงมาลัยก็ได้จากย่าชินี่แหละ
แหมบอกว่าเลือกหมอลำ
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ